สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับ ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับกำลังเคลื่อนขบวนออกจาก สถานีบ้านโป่งนะครับ กำลังจะผ่าน ที่กั้นนะครับ ทางด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งนะครับ วันนี้ทำขบวนโดย GEA สี่ห้าห้าแปด นะครับ ด่วนที่ แปดสิบหก นะครับ ต้นทางนครศรีธรรมราชไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้พ่วงรถนอนปรับอากาศชั้นหนึ่งมาหนึ่งคันนะครับ ชั้นสองมาสี่คันเลยนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก เช้าวันนี้นะครับ วันนี้ล่าช้าร้อยกว่านาทีนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวนด่วนที่ แปดสิบหก วันนี้ล่าช้าร้อยกว่านาที ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนลครับ